ค่ำคืนนี้ท้องฟ้ามืดมิดราวกับถูกหมึกสีดำหกใสทั่วทั้งเมือง พร้อมกับสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักหน่วง ไม่ขาดสาย ทำให้บรรยากาศโดยรอบหนาวเหน็บจับขั้วหัวใจ เสียงร้องไห้จ้าของทารกแรกเกิดในห้องนอนเล็กๆ ยิ่งฟังดูน่าเวทนา และสิ้นหวังมากขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัดของยามวิกาล นารินกอดลูกชายตัวน้อยที่กำลังตัวร้อน จีไว้แน่นในอ้อมแขนที่สั่นเทา ดวงตาของเธอแดงก่ำ และเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เมื่อสัมผัสได้ถึงไอร้อนระอุจากร่างกายเล็กๆ ที่แผ่ซ่านมาสู่ผิวหนังของเธอ แม้จะพยายามเช็ดตัวด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น แต่ไข้กลับไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย กริดยืนอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ ในห้องแต่งตัวด้วยสีหน้าเรียบเฉย และเย็นชา ซึ่งตรงกันข้ามกับความโกลาหล และความทุกข์ใจที่ปกคลุมภรรยาและลูกชายอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เขาบรรจงจัดปมเนคไทผ้าไหมราคาแพงอย่างประณีต และฉีดน้ำหอมกลิ่นหรูหราลงบนปกเสือสูท เขามองภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกด้วยรอยยิ้ม แห่งความภาคภูมิใจของชายผู้กำลังจะก้าวขึ้น สู่จุดสูงสุดของความสำเร็จ โดยไม่ใส่ใจ เสียงร้องไห้ของลูกชายในสายเลือดที่กำลังทรมานเพราะพิษไข้สำหรับกฤษแล้ว คืนนี้คือโอกาสสำคัญที่จะพลาดไม่ได้ เพราะเขามั่นใจว่าจะได้รับข่าวดีเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง นารินเงยหน้าที่เปื้อนคราบน้ำตามองสามี ด้วยสายตาว้าวอน หวังจะค้นหาเศษเสี้ยวความเมตตาที่อาจหลงเหลืออยู่ในใจเขา เธอพยายามบังคับเสียงที่สั่นเครือ เพื่อบอกว่าลูกกำลังแย่ และเธอต้องการให้เขาช่วยขับรถพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เพราะข้างนอกพายุฝนโหม กระหน่ำจนเธอไม่สามารถขับรถฝ่าออกไปได้อย่างปลอดภัยเพียงลำพัง เธอหวังว่า ในช่วงเวลานี้ กฤษจะรำลึกถึงหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัว และยอมสละเวลาแห่งความสุขส่วนตัวเพื่อลูก แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงความเงียบงัน และสายตาที่มองมาอย่างเหยียดหยาม กฤษหันกลับมามองนารินด้วยแววตาคมกริบราวกับมีดโกน เขาถอนหายใจออกมาอย่างเบื่อหน่าย ราวกับว่า การมีอยู่ของเธอและลูก กำลังทำลายบรรยากาศดีๆของเขา เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้อง ภายนอกยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องตึงเครียดขึ้น เขาเดินเข้ามาใกล้ แต่ไม่ใช่เพื่อปลอบโยน เขาโน้มตัวลงกระซิบถ้อยคำที่โหดร้ายที่สุด ที่คนเป็นภรรยาจะได้ยิน เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า มันก็แค่เด็กตัวร้อนธรรมดา เธอเป็นแม่ก็ควรจะดูแลเองได้ อย่าทำตัวเป็นภาระให้เขาต้องวุ่นวาย เพราะคืนนี้เขามีนัดสำคัญกับลูกค้าคนพิเศษ หลังจากทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำร้ายจิตใจ กฤษก็เดินออกจากห้องไป โดยไม่หันกลับมามองลูกน้อยที่ยังคงร้องไห้ หรือภรรยาที่กำลังตกตะลึงกับความใจดำของเขา เสียงเครื่องยนต์รถสปอร์ตคำรามก้อง ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในสายฝน ทิ้งให้นารินต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว ในบ้านที่ว่างเปล่า ความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้งค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอื่น เธอก้มมองใบหน้าแดงก่ำของลูกชาย แล้วทันใดนั้น น้ำตาแห่งความอ่อนแอก็หยุดไหล แววตาของเธอเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว และเด็ดเดี่ยวราวกับคนละคน นารินวางลูกน้อยลงในเปลอย่างทนุถนอม ก่อนจะเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ มุมห้อง เธอเอื้อมมือไปเปิดช่องลับที่ซ่อนอยู่หลังแผ่นไม้ด้านใน ซึ่งกริชไม่เคยสังเกตเห็นเลยตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกัน เธอหยิบโทรศัพท์เครื่องสีดำสนิทที่มีดีไซน์เรียบหรู แต่ดูแปลกตาออกมา มันไม่ใช่มือถือทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาด เธอใช้นิ้วมือกดรหัสผ่านยาวเหยียด เพื่อเชื่อมต่อสัญญาณดาวเทียม โดยตรงไปยังศูนย์บัญชาการของเครืออรุณสวัสดิ์ ดิก ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องถอดหน้ากาก แม่บ้านผู้แสนธรรมดาออก และกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริง เสียงสัญญาณเชื่อมต่อดังขึ้นเพียงครู่เดียว ก่อนจะมีเสียงทุ้มต่ำของผู้ชายวัยกลางคนรับสาย ด้วยความเคารพยำเกรงสูงสุด ราวกับเขารอคอยคำสั่งนี้มาตลอดเวลา ไม่ว่าจะดึกดื่นเพียงใด นารินสูดหายใจลึกเพื่อเรียกคืนบุคลิกนางพญาผู้ทรงอำนาจ เธอออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่เฉียบขาดว่า ให้ประกาศรหัสแดงทันที และส่งทีมแพทย์ฉุกเฉินระดับสูง พร้อมหน่วยรักษาความปลอดภัยมาที่พิกัดปัจจุบันของเธอ ภายใน 15 นาที เธอเน้นย้ำว่า ห้ามมีความผิดพลาดเกิดขึ้นโดยเด็ดขาด และทุกอย่างต้องเป็นความลับ ทันทีที่วางสาย บรรยากาศรอบตัวนารินก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความโศกเศร้าหายไป แทนที่ด้วยความเยือกเย็นของผู้นำ เธอเริ่มเก็บข้าวของจำเป็นสำหรับลูกชายด้วยความรวดเร็วและแม่นยำ เธอไม่ได้หยิบเสื้อผ้าเด็กราคาถูก ที่กริชมักบ่นเรื่องราคา แต่กลับเปิดกระเป๋าใบเล็กที่เตรียมไว้ฉุกเฉิน ซึ่งภายในบรรจุของใช้เกรดพรีเมียม และเอกสารสำคัญ ที่ยืนยันสถานะที่แท้จริงของเธอ เธอรู้ดีว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย ที่เธอจะเหยียบย่างในบ้านหลังนี้ และเป็นจุดจบของละครฉากใหญ่ที่เธอแสดงมานาน ไม่ถึง 15 นาที แสงไฟหน้ารถสว่างจ้า จากขบวนรถตู้สีดำกันกระสุน และรถลีมูซีนหรูหราก็สาดส่องเข้ามาในซอยแคบๆ ตัดผ่านม่านฝนที่ตกหนัก ขบวนรถเคลื่อนเข้ามาจอดหน้าบ้านของนารินอย่างเงียบเชียบ และพร้อมเพรียงราวกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เพื่อนบ้านที่อาจจะแอบมองอยู่หลังม่าน หน้าต่างคงไม่กล้าส่งเสียงใดๆ เพราะรัศมีอำนาจที่แผ่ออกมาจากขบวนรถเหล่านั้น เหล่าชายฉกรรจ์ในชุดสูทสีดำกางร่มลงมาตั้งแถวรอรับอย่างเป็นระเบียบ ตามด้วยทีมแพทย์ในชุดเครื่องแบบสะอาดตา ทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ รีบเข้าไปในตัวบ้าน พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ล้ำสมัย พวกเขาปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็ว แต่แฝงไปด้วยความนุ่มนวลและให้เกียรติสูงสุด ราวกับทารกน้อยที่กำลังนอนสม เพราะพิษไข้คือเจ้าชายน้อยผู้สูงศักดิ์ไม่มีใครกล้าส่งเสียงดังรบกวน ทุกสายตาต่างเหลือบมองหญิงสาวผู้เป็นมารดาด้วยความเข่า พยำเกรง หัวหน้าทีมแพทย์รายงานอาการเบื้องต้น ให้นารินทราบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม พร้อมยืนยันว่าอาการของนายน้อยจะปลอดภัยทันที ที่ถึงมือหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลในเครือ ชายวัยกลางคน ผู้มีบุคลิกภูมิฐาน เดินเข้ามาหานาริน และโค้งคำนับต่ำอย่างสง่างาม เขาคือหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัย ส่วนตัวที่รับใช้ตระกูลมาอย่างยาวนาน เขากล่าวรายงานว่าทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ตามคำสั่งของท่านประธาน และเฮลิคอปเตอร์ พยาบาลกำลังรออยู่ที่จุดนัดพบเพื่อความรวดเร็วที่สุด นอกจากนี้ ทีมกฎหมายและทีมตรวจสอบบัญชี ได้รับคำสั่งให้เริ่มดำเนินการรวบรวมหลักฐานการทุจริตของเป้าหมายแล้ว นารินพยักหน้ารับทราบเพียงเล็กน้อย ก่อนจะอุ้มลูกชายที่ได้รับการดูแลเบื้องต้น แล้วเดินออกจากบ้าน นารินก้าวเดินผ่านแถวของบอดี้การ์ดที่ยืนเรียงรายต้านสายฝน เพื่อคุ้มกันเถอะ แสงไฟจากรถส่องกระทบ ใบหน้าสวยสง่าที่บัดนี้ไร้ ซึ่งคราบน้ำตาแห่งความอ่อนแอ เธอมองบ้านหลังเล็กซอมซ่อเป็นครั้งสุดท้าย บ้านที่เคยเป็นรังรัก และกลายเป็นกรงขังแห่งความหลอกลวง เธอทิ้งความทรงจำอันขมขื่นไว้เบื้องหลัง พร้อมกับตัวตนของแม่บ้าน ผู้ต่ำต้อย ประตูรถลีมูซีนถูกเปิดออกโดยมือขวาคนสนิท เธอก้าวขึ้นรถไปพร้อมกับลูกน้อย ทิ้งความมืดมิดของซอยเปลี่ยวไว้เบื้องหลัง ภายในรถลีมูซีนที่เงียบสงบและปลอดภัย นารินเอนหลังพิงเบาะหนังนุ่ม ขณะที่รถเคลื่อนตัวออกไปอย่างนิ่มนวล เธอจ้องมองลูกชายที่เริ่มหายใจสม่ำเสมอขึ้น หลังจากได้รับยา เธอลูบศีรษะเล็กๆ นั้นด้วยความรัก และให้คำมั่นสัญญาในใจว่า จะไม่มีใครหน้าไหนมาดูถูกเหยียบย่ำพวกเธอได้อีกต่อไป ตอนนี้เธอไม่ใช่ภรรยาที่ต้องคอยขอเงินสามีใช้อีกแล้ว แต่เธอคือนาริน ประธานกรรมการบริหารแห่งอรุณสวัสดิ์กรุ๊ป ผู้กุมชะตาชีวิตของพนักงานนับหมื่นคน รวมถึงชะตากรรมของชายโง่เขลาคนนั้นด้วย ขณะที่ขบวนรถมุ่งหน้าสู่ใจกลางเมือง กรุงเทพโพสต์ นาริน หยิบแท็บเล็ตที่วางอยู่ข้างตัวขึ้นมา หน้าจอแสดงข้อมูลกราฟหุ้น และรายงานการเงินระดับมหาศาลที่เธอต้องดูแล แววตาของเธอฉายประกายแห่งอำนาจที่ซ่อนเร้นมานาน เธอคิดถึงกฤษที่คงกำลังสนุกสนานอยู่กับชูรัก โดยไม่รู้เลยว่าเขากำลังเต้นรำอยู่บนปากเหวแห่งหายนะ การตัดสินใจทิ้งเธอและลูกในคืนนี้ จะเป็นความผิดพลาดที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตของเขา และพรุ่งนี้เช้า เขาจะได้เรียนรู้ว่าคำว่าอำนาจที่แท้จริงสะกดว่าอย่างไร แสงไฟเลเซอร์สีนีออน สาดส่อง ตัดผ่านความมืดมิด ภายในไนท์คลับ ระดับไฮเอนด์ที่เต็มไปด้วยควันบุหรี่ และกลิ่นแอลกอฮอล์ราคาแพง เสียงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ดังกระหึ่ม จนทำให้พื้นห้องสั่นสะเทือนไปตามจังหวะเบสที่หนักหน่วง กฤตยกแก้วแชมเปญคริสตัลขึ้นสูง ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนร่วมงานที่คอยประจบสอพลอ และหญิงสาวหน้าตาดีที่รายล้อมรอบตัวเขา เขารู้สึกเหมือนตัวเอง เป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังยืนอยู่บนยอดพีระมิดแห่งความสำเร็จ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและมึนเมาในอำนาจจอมปลอม ที่เขาวาดฝันไว้ว่ากำลังจะได้ครอบครองในวันพรุ่งนี้ ฟ้า หญิงสาวในชุดเดระ รัดรูปสีแดงเพลิงนั่งแนบชิดอยู่ข้างกายกริช มือเรียวสวยของเธอลูบไล้ไปตามท่อนแขนของเขาอย่างยั่วยวน ขณะที่ดวงตาคู่สวยจับจ้องไปที่นาฬิกาเรือนทอง บนข้อมือของชายหนุ่มด้วยความโลภโมโทสัน เธอหัวเราะคิกคักกับมุกตลกฝืดๆของเขา และพยายามรินไวน์ใส่แก้วของเขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์ที่พร้อมจะจ่าย ไม่อั้นสำหรับค่ำคืนนี้ เธอไม่สนใจว่าชายคนนี้จะมีภรรยาหรือลูกรออยู่ที่บ้าน สิ่งเดียวที่เธอสนใจคือกระเป๋าเงินที่ตุงแน่นของเขา ในขณะเดียวกัน ที่อีกฟากหนึ่งของเมือง บรรยากาศภายในห้องพักผู้ป่วยระดับ VVIP ของโรงพยาบาลนานาชาติ อรุณสวัสดิ์กลับเงียบสงบ และเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นารินยืนกอดอกมองออกไปนอกหน้าต่าง กระจกบานใหญ่ที่เผยให้เห็นทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร สายฝนยังคงตกลงมาอย่างหนักหน่วง เหมือนกับจะชำระล้างความสกปรกโสมมของเมืองหลวงแห่งนี้ เธอเปลี่ยนจากชุดแม่บ้านเปียกปอน มาสวมชุดสูทสีขาวสะอาดตาที่ตัดเย็บอย่างประณีต ซึ่งส่งเสริมบุคลิกความเป็นผู้นำให้ดูสง่างามและน่าเกรงขามยิ่งขึ้น ทีมแพทย์เฉพาะทางระดับศาสตราจารย์3คนกำลังยืนรายงานอาการของลูกชายตัวน้อย ที่นอนหลับปุ๋ยอยู่บนเตียงคนไข้ขนาดใหญ่ ด้วยท่าทีนอบน้อมถ่อมตน พวกเขารายงานว่าไข้ลดลงแล้ว และเด็กน้อยปลอดภัยดีจากการดูแลอย่างใกล้ชิด นรินทร์พยักหน้ารับทราบด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาฉายแววโล่งอกอย่างเห็นได้ชัด เธอหันไปสั่งเลขาคนสนิทที่ยืนรออยู่มุมห้อง ให้ดูแลเรื่องค่าตอบแทนพิเศษสำหรับทีมแพทย์พยาบาล ทุกคนที่สละเวลามาดูแลลูกของเธอในค่ำคืนนี้